เคล็ดลับคุณยายสูตร 2 กินขิงปั่นทุกวันตอนเช้า ตอนนี้ 97 แล้วค่ะ ยังเตะปี๊บดังอยู่เลย เดินเหินก็คล่องแคล่ว แถมสุขภาพดีด้วย ในสูตรแรกที่พาทำครั้งก่อน เมื่อทำเสร็จเราก็ต้องทิ้งกากใช่ไหมคะ แต่ในสูตรที่ 2 นี้เราสามารถทำได้ทั้งกากและน้ำเลยค่ะ เรียกได้ว่าไม่ต้องทิ้งกากให้เสียของเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าคุณยายกินสูตรไหนในตอนนี้ เราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวก็มีเคล็ดลับดีๆ ที่เป็นประโยชน์จากการกินขิงปั่นมาฝากทุกคนค่ะ ขิงปั่นที่จะพาทำในวันนี้ เป็นเมนูโปรดของคุณยายตอนนี้เลยนะคะ เพราะสามารถแยกทำได้ทั้งกากและน้ำ ไม่ต้องทิ้งกากให้เสียของเลยค่ะ กินขิงปั่นทุกวันในตอนเช้า จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลายด้านเลยนะคะ ทั้งเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยย่อยอาหาร กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และก็ยังมีประโยชน์อีกหลายอย่างเลยค่ะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถไป search หาอ่านดูเพิ่มเติมกันได้นะคะ ก่อนอื่นก็ให้นำขิงมาล้างให้สะอาดก่อน เจ๊หิวก็จะล้างด้วยเกลือและเบกกิ้งโซดาค่ะเหมือนเดิมเลย ล้างน้ำเปล่าออกสักหนึ่งน้ำก่อน เพราะบางทีมีพวกเศษดินติดอยู่นะคะ ก็เอาพวกเศษดินออกก่อนค่ะ และเราค่อยแช่ด้วยน้ำเกลือ แล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะ แช่ไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ จากนั้นก็ล้างออกให้สะอาดสัก 2-3 น้ำ จากนั้นก็ให้นำขิงมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มาก ใครที่ไม่อยากได้เปลือกขิงแบบนี้นะคะ ก็เอาฝาค่ะ มาขูดออก เทคนิคการเอาฝามาขูดเปลือกขิงจะทำให้เราปอกเปลือกขิงได้ง่ายมาก ที่สำคัญเลยนะคะ เปลือกไม่กินเนื้อด้วยค่ะ เห็นไหม เวลาขูดเสร็จแล้วเปลือกบางมากค่ะ ไม่มีเนื้อขิงติดออกมาเลย แล้วก็ฝานะคะ สามารถขูดได้ทุกซอกทุกมุมของขิงเลยค่ะ ทำง่ายมากๆ นี่ค่ะ ขูดไม่กี่ทีเปลือกก็หลุดออกหมดแล้ว เร็วมาก ไม่ต้องเสียเวลาเอามีดมานั่งปอกเลยค่ะ แต่เจ๊หิวอะล้างขิงสะอาดดีแล้ว ก็เลยไม่ปอกนะคะ ปอกให้ทุกคนดูแค่นี้พอค่ะ มาหั่นขิงกันต่อเลย มีใครเคยเอาขิงไปต้มน้ำแล้วต้องทิ้งกากบ้างไหมคะ เมื่อก่อนอะทิ้งบ่อยมากเลยนะ แต่พอมาทำสูตรคุณยายแบบนี้แล้ว ใช้กากให้เป็นประโยชน์ได้เลยค่ะ กากของขิงก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ และรสชาติความเผ็ดความหอมก็ยังอยู่ในขิงอีกเยอะเลยค่ะ เมื่อหั่นเสร็จเราก็จะมาทำการแยกส่วนกัน โดยที่เราจะนำขิงไปปั่น เพื่อกรองเอาน้ำและเอากากมาใช้ค่ะ ปั่นขิงให้ละเอียดหรือพอหยาบ ถ้าเราใส่ขิงลงไปแบบนี้ก็อาจจะปั่นฝืดนิดนึงนะคะ ก็ให้ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อให้ปั่นได้ง่ายแล้วก็ปั่นได้คล่องขึ้น เจหิวก็จะใส่น้ำลงไปประมาณ 1 แก้วชาเล็กๆ จะไม่ใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวรสชาติของขิงความเผ็ดของขิงจะจางค่ะ ใส่แบบนี้กำลังดีแล้ว พอปั่นเสร็จเจหิวก็แอบชิมแล้วนะคะ ความเผ็ดความหอมของขิงยังอยู่ครบเลยค่ะ ไม่จืดไม่จางนะคะ นำขิงที่เราปั่นเสร็จมากรองในตะแกรง ตอนที่เราเทลงไปก็ให้นำช้อนมากดกากขิง เพื่อให้น้ำที่อยู่ในกากขิงออกมาให้หมดค่ะ เมื่อน้ำออกหมดก็ให้นำกากไปผึ่งแดดจนแห้ง ใครที่ไม่อยากรอก็สามารถนำกากนี้ไปเข้าหม้ออบลมร้อน หม้อทอดไร้น้ำมันได้นะคะ โดยที่ตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ 170 องศา 5 นาทีค่ะ หาก 5 นาทีแล้วยังไม่แห้งก็ให้อบต่ออีก 5 นาทีนะคะ จนกว่าขิงจะแห้งเลย การอบจนแห้งสนิทจะทำให้เราสามารถเก็บกากขิงเอาไว้ทำชาหรือว่าทำอาหารได้นานมากๆค่ะ หลายเดือนเลยนะคะ โดยที่ไม่ขึ้นรา แล้วก็สามารถวางไว้ตามอุณหภูมิห้อง หรือว่าในตู้เย็นก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ได้น้ำขิงที่กรองเสร็จแล้ว เราจะมาทำเมนูแรกกันแล้วค่ะ เมนูแรกนี้ทำจากน้ำขิงนะคะ ส่วนเมนูที่2 เดี๋ยวเราจะทำจากผงขิงค่ะ ผงกากขิง ในเมนูแรกนะคะ ก็ให้ใส่น้ำขิงลงไปนิดนึง แล้วก็ตามด้วยนมค่ะ เพิ่มรสชาติด้วยน้ำตาลอีกนิด แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟ 5 นาที เราก็จะได้น้ำขิงนมสด เอาไว้ดื่มหอมๆอุ่นๆในยามเช้ากันแล้วค่ะ ส่วนกากของขิงเมื่อแห้งดีแล้วเราก็จะนำมาปั่นแบบนี้นะคะ ปั่นจนละเอียดเลย เพราะเดี๋ยวเราต้องนำไปชงชา เวลาใส่น้ำร้อนลงไปจะได้ละลายง่ายๆค่ะ เมื่อปั่นเสร็จก็ให้ตักใส่ขวดโหลขวดแก้วเก็บเอาไว้ค่อยๆใช้ ค่อยๆนำมาทำดื่มในแต่ละวันได้เลยนะคะ เจหิวก็จะตักประมาณนี้ค่ะ ไม่เยอะนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาครึ่ง หากใครอยากได้น้ำขิงที่มีความเข้มข้น ก็สามารถตักประมาณ 2 ช้อนชาได้เลยค่ะ แต่เจหิวขอประมาณ 1 ช้อนชาครึ่งก็พอค่ะ ความเผ็ดกำลังดี แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปนิดนึง ใครอยากจะเพิ่มรสชาติก็ใส่น้ำตาล ใครไม่อยากใส่น้ำตาล ก็ดื่มแบบสดๆแบบนั้นเลย เพียงเท่านี้เราก็ได้ชาน้ำขิงที่ทำจากกากขิงแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับเคล็ดลับดีๆ ที่พาทำในวันนี้สามารถนำขิงมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งน้ำและกากเลยค่ะ และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้เคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปทำดื่มทำกินกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้ำขิงนมสดของเรากลิ่นหอมมากๆ Jayhiw ลองชิมดูแล้วนะคะ รสชาติเข้มข้นอร่อยถูกปากมากๆค่ะ ส่วนชากากขิงก็รสชาติเผ็ดเหมือนเราไม่ได้ใช้กากขิงเลยนะคะ เข้มข้นมากๆค่ะ แล้วก็สีสวยด้วย กลิ่นหอมมากค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยค่ะ และรอบหน้า Jayhiw จะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย